ไปทางเดิมดีกว่าโอ้ย ไปหลุดไปหลุด เอ๊ะ มาไหมโอ้ย อ่ะโก้ย โก้ย ไปนู่นละ โก้ยโอ้ นวลเพื่อน แล้วกลับคืนนี่ <laughs> ไม่หยุดนะครับผม <laughs> อ่ะ อย่าไปสวนสวนไปทางนู้นนะครับผม นิดนึง ปึ๊บ อีกนิดนึง โอเค อือโอ้ เรามาถึงจุดที่เราต้องหลบต้นไม้แล้วฉีดน้ำให้ช้างนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็แสดงเสร็จแล้วนะครับผม อ่ะพาแจงกลับบ้านกันนะครับ วันนี้วิวไม่ได้ขับรถตามมานะครับเพราะว่าวิวไปประชุมนะครับผม มา <laughs> ไปไปไป ก็วันนี้แจงเตะบอลเข้าด้วยนะครับผม อ่า อะไรนี่ อันนี้เครื่องกระตอจีน่าเนี่ยผมบอกว่าจะกางหูไปไหนนี่นี่นี่ นี่เวลาจะข้ามถนนถนนนะเฮ้ย นี่เวลาเขาจะข้ามถนนเขาจะรีบมากเลยนะครับผมทุกคน การเดินกลับบ้านเดี๋ยวนี้เดินไม่นานครับเพราะโตขึ้นแล้วแล้วก็เฮ้ย นี่เมื่อเช้าก็วิ่งข้ามมาเลยนะครับผม ไม่ไม่ไม่รอรถเลยนะ หรือว่าเราจะไปทางนี้เลย ไปทางเดิมดีกว่าเฮ้ย ไปหลุดไปหลุด เอ๊ะ กลับทางเดิมนี่เมื่อกี้ผมก็ ให้แจงเดินเตลิดไปเตลิดซอยไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแบบเอ่อให้ให้รถเขาไปก่อน แล้วก็ข้ามไปเลยนะครับเมื่อกี้ โอเคอย่างนี้ได้แต่เมื่อเช้านี้ไม่ได้เลยนะครับพอดีว่าวิวข้ามถนนไปก่อนนะครับผมจะให้แจงเนี่ยรอรถไปก่อนนะ ก็วิวเขาเขามองไม่เห็นนะครับผม แจงก็เลยวิ่งตามแม่วิวกับรถน้องไว้เลยนะครับผม ก็โดนดุไปนิดหนึ่งนะครับผม อืม เดี๋ยวค่อยดูว่าแจงวันนี้วันนี้แจงจะไปไหนนะ เดี๋ยวค่อยไปสวนเด้อ ช่วงนี้ผมมีภารกิจนะครับผมซ่อมซาเล้งครับ <laughs> โอ้ พอดีว่าซาเล้งเราหักหมดนะครับผม ต้องซ่อมก่อนนะครับสักสองสามวันนะครับ ก็พายุเข้าด้วยนะครับฝนตก แล้วก็ก็เลยได้อยู่บ้านนะครับ มองหาอะไรก่อนไง ไม่มีอะไร เอ๊ะ แม่นุมาบอกอืม แม่มาหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเขา ถ้าเขาเร่งๆแล้วก็แอบขวาอย่างนี้ผม เดาว่าน่าจะเลี้ยวขวานะครับผม ไม่เลี้ยวหรอก ไปบ้านก่อน ทำงานให้เสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูซาเล้งนะครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวลง จากจุ๊บแจงก่อน ไป เดี๋ยวแบบเนี่ยเวลาก่อนไปถึงแยกผมก็จะ ผมก็จะฟังเสียงก่อนนะฟังเสียงรถเสียงอะไรนะครับผม จะฟังเสียงรถนะครับผม มีรถมาไหมโก้ย อ่ะโก้ย โก้ย ไปนู่นละ โก้ยโอ้ นวลเพื่อน เดี๋ยวกลับคืนนี่ <laughs> ไม่หยุดนะครับผม <laughs> อ่ะ อย่าไปสวนสวนไปทางนู้นนะครับผม <laughs> เออ นี่เป็นวิธีที่ ที่จะหยุดแจงไม่ให้ข้ามถนนก่อนได้นะครับคือต้องพาเลี้ยวไปที่ไหนสักที่ก่อนนะครับ อืม เอ๊ะไป <laughs> จูโยกนั่นเลยครับ อ่า นิดนึง ปึ๊บ อีกนิดนึง โอเค ชิดละ ก้อย อ่ะ ไป นี่นะครับผมที่ผมซ่อมซาเล้งอยู่นะครับผม นี่คือซาเล้งของเรานะครับไม่มีล้อนะครับ อ่าโอเคเบนไปปล่อยได้ยังกี้เบน เบน เดี๋ยวผมขอลงก่อนนะครับเอา เอาเอาเดี๋ยวลงก่อนเอา ลง อึ๊บ อึ๊บ เอามามา เอาต่อโบยังเอา เอามาต่อโบยังเนี่ย ถอยมา มาเร็วจุ๊บแจงมาอาบน้ำก่อนเลยมา มาจุ๊บมา มาเร็ว เร็วอาบน้ำก่อนมา ไอ้มา จุกมาอุ๊ เออคือจริงเลยด้วยเฮ้ย มา ป้าป้าป้ามาโอ้โหของเยอะมากมา ของเป็นยังไง หนีก่อนสิ อืมโอ้เรามาถึงจุดที่เราต้องหลบต้นไม้แล้วฉีดน้ำให้ช้างนะครับผมเออเนาะกี่เต้นเสย <laughs> แจงไม่รู้จักคำว่ามาเนี่ยถอยมาถอยถอยถอยเอ้ยปากกระบักมีลูกถอยมาถอยมาเบนมามาเออหลบข้างหลังเสาก็ไม่ได้นะครับต้องหลบตรงแถวแถวต้นไม้ยังดีนะครับผมที่มีต้นชมพู่มะเหมี่ยวไว้ไปโอเคเสร็จแล้วนะครับผมไปคุณแจงป่ะถอยป่ะโอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายมาอยู่ไหนเลย